สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้จะมาบอก สูตร วิ่งบนไม่ปักหลักร้อยสิบหน่วยแอดนาง วิธีทำนะคะ หนึ่งคงที่บวกแสน บวกสิบบน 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 บวกหน่วยบน ได้เท่ากับเท่าไหร่ มาบวกหนึ่ง ก็จะได้ผลสองตัวนะคะ คือสูตรวิ่งบน เดี๋ยวจะทำให้ดู งวดที่หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งผลออก หกหกหนึ่ง เข้าหนึ่งนะคะ เข้าหนึ่งหลักหน่วย เข้าหนึ่งหลักหน่วย เก้ากับศูนย์ ผลออกเก้าเก้าสี่ เข้าเก้านะคะ เข้าเก้าหลักร้อย กับหลักสิบ งวดต่อมา สามกับสี่ ผลออกสามศูนย์สาม เข้าสามนะคะ สาม หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วย หกกับเจ็ด เข้าหก ผลออกหก สองแปด เข้าหลักร้อย ผ่านค่ะ จะทำย้อนงวดให้ดูแล้วจะทำวิธีทำให้ดูนะคะ งวดถัดมา งวดที่ห้า สามกับสี่ สูตรวิ่งได้สามกับสี่ผล ออกสามเก้าห้า เข้าหลักร้อยเข้าสามนะคะเข้าสามหลักร้อย ผ่านค่ะ งวดที่หก หกกับเจ็ด ผลออก สามศูนย์เจ็ด เข้าเจ็ดนะคะ เข้าหลักหน่วย ผ่าน งวดที่เจ็ด คืองวด ที่จะออกนี้นะคะ อ่าจะทำวิธีทำให้ดู เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด เลขออก รางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด และเรามาดูวิธีทำว่าใช้สูตรหนึ่งคงที่ บวก หลักแสนเก้า บวกหลักสิบศูนย์ บวกหลักสิบอีกครั้งศูนย์ และบวกหลักสิบอีกครั้งก็ศูนย์ บวกหลักหน่วย นำหนึ่งบวกเก้า ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นแปดนะคะ ผลงวดนี้ เจ็ดกับแปดจะมาหลักใด หลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วย รอดูผลนะคะ รอผล ดูได้นะคะสูตร สูตรวิ่งบนไม่ปักหลักย้อนงวด